ไปดูบริษัทต่อเรือของจีนค่ะ ก็มีแผนจะสร้างเรือขนส่งก๊าซธรรมชาติเหลวขนาดใหญ่จำนวน สิบแปด ลำให้กับกาตาร์ บริษัทต่อเรือแห่งรัฐจีนนะคะ หรือว่า ซี เอส เอส ซี และบริษัทกาตาร์เอเนจีค่ะ ได้ลงนามข้อตกลงคำสั่งซื้อเรือขนส่งก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ แอล เอ็น จี ขนาดใหญ่เป็นพิเศษ สิบแปด ลำด้วยกัน นี่เป็นคำสั่งซื้อต่อเรือในคราวเดียวที่มากที่สุดในโลก ซึ่งเรือขนส่งก๊าซดังกล่าวจะขนส่งก๊าซ แอล เอ็น จี ที่อุณหภูมิต่ำในระดับติดลบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม องศาเซลเซียส แล้วก็ถือว่าเป็นประเภทเรือที่มีความท้าทายมากที่สุดในโลกในการสร้างด้วยค่ะ แต่ละลำนั้นบรรทุก แอล เอ็น จี ได้ถึง สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร มีความยาวทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบสี่ เมตร และกว้าง ห้าสิบสามจุดหก เมตรค่ะ ทำให้เป็นเรือขนส่งก๊าซ แอล เอ็น จี ลำใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าเทียบกับเรือขนส่งก๊าซ แอล เอ็น จี ตามปกติทั่วไปที่บรรทุกก๊าซได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตร เรือขนส่ง แอล เอ็น จี ที่จีนจะสร้างนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าบรรทุกได้มากกว่าเรือทั่วไปที่ขนส่งก๊าซ แอล เอ็น จี ถึง สอง เท่าด้วยกันค่ะ